เมื่อได้เห็นรุ่นพี่ยอดยุวชนต้อนรับระดับโลกหลายคน ได้ไปทำหน้าที่เป็นประธานกฐินสัมฤทธิ์น้องเล็กอย่างน้องสิงโต หรือเด็กชายสิริวุฒิวอขวาวัย5 ขวบ ก็เอ่ยปากขอเป็นประธานกฐินกับพี่ๆด้วยเช่นกันค่ะ
ที่ชื่อที่สิงโตครับ อยู่อนุบาล3/3ครับผมเป็นนักเรียนสันในสันวิทยาครับ
งานนี้ได้พี่นภาวัย6 ขวบ ประธานกฐินสัมฤทธิ์หมาดๆมาเป็นติวเตอร์ให้น้องสิงโตเขาล่ะค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้น้องนภาจะมาสอนความเก่ากฐินให้น้องสิงโตวัย5 ขวบค่ะเราไปฟังกันเลย
อิมังมะยัง ภันเต
อิมังมะยัมพันเต
สัปปะริวารัง
สัปปะริวาระ
กฐินะจีวระทุสัง
กตินาจิรลุสัง
อิ
อิ
มิ มิดิ
นะ นะ
มิ
นะ
มิ
นา
อิมินาทุเสนะพูดตามพี่
พุตานะ
อิมินาทุเสนะ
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 สังกสะ
สังฆสะโอโนชยามะสาธุโนพันเต
สังโฆ
สังโฆอิมัง
อิมังสะ
สะปะริวาลังกาถินะ
จีวระ
จีวราทุสัง
ข้าแต่
แต่ อริโสผู้เจริญพระเจ้าทั้งหลาย
ขอ
ขอถวาย ที่พงกฐินพร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่
แต่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์
แต่พระภิกษุ สงฆ์
จงรับ
ทรงรับ
ผ้าจีวรกฐิน
พระจีวรกฐิน
ครั้นรับแล้ว
ครั้งนั้นแล้ว
จงกางกฐิน
จงกฐิน
ด้วยผ้าผืนนี้
ด้วยผ้าผืนนี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อการสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อผลนิพพาน หลวงพ่อหนูเป็นพระกาฐินวัดบ้านค้าครับ
โอ้โหสาธุจ้าเอาพนมมือสวย
บ้าน หนูน้ำท่วมครับ
อ๋อเหรอจ้า เอาพนมมือสวยลูกพนมมือสวย มีบุญเยอะๆทุกคนนะลูกนะ
สาธุ
โตขึ้นใครจะบวชบ้างจ๊ะ
ผมจะบวชอะไรแค่ ครับ I love you I มีบอ
<laughs> แต่กฐินวัดไหนลูก
วัดบางคาครับอิมังมะยังพันเตสะปะลิวาลังกะทินะจีวะละทุสัง สังคสะโอโนชยามะสาธุโนพันเต
เอ้เก่งนี่ ใช้ได้นี่ เก่งมากเลย
สังโฆ อิมัง สะปะลิ วาลัง
เก่งมากเลย
อิมานิมายาพันเต
อิมานิมะยัง ภันเต
สะปะริวารัง
สะปะริวารัง
กฐินะจีวะละทุสัง
กฐินะจีวะทุสัง
สังคัสสะโอโนชยามะ
สังฆัสสะโอโณชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโน ภันเต
สังโฆ
สังโฆ
อิมัง
อิมัง
สะปะริวารัง
สะปะริวารัง
กฐิ นะจีวะละทุสัง
กฐินะจีวะทุสัง
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
ดังชาวสวรรค์อัญเชิญผ้าไตร ช่างงามกว่าใครในจักรวาล ยิ้มสวยสดใส ด้วยใจชื่นบาน ดวงตาสำราญงามกว่าดวงดาว ตัดสินใจให้ไวกว่านั้น
วันนี้นะครับทางครอบครัวของเรานะครับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่น้องทุกท่านนะครับต่างรู้สึกปลื้มปิติยินดีนะครับที่ได้มีส่วนร่วมในการสืบทอดพุทธศาสนา
ครับก็ผมก็รู้สึกดีใจนะครับชาวบ้านทุกคนก็รู้สึก ปลาบปลื้มยินดีทุกคนครับ
รู้สึกดีใจค่ะ มีผู้ใหญ่มาร่วมงานเยอะเลยค่ะหนูอยากชักชวนเพื่อนๆเด็กดีV-Star มาร่วมทอดกฐินกับพวกหนูค่ะ ขอกราบอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ
หนูได้เป็นประธานกฐินด้วยนะครับ I love you เด้อ
เห็นพี่ชายเก่งและดีอย่างนี้ ดูท่าทางน้องมังกรวัย2 ขวบ น้องชายคนเดียวของพี่สิงโตจะอยากท่องได้บ้างแล้วล่ะสิ อ้าว พี่สิงโต อย่าลืมสอนน้องท่องบ้างนะคะ
ชื่อว่าน้องมังกรครับ อายุ2 ขวบครับสิงโตรักหลวงพ่อที่สุดในโลกครับ